ที่มันจะเล่นหน้า
อะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ้ายช่วยด้วย
เฮ้ยมีซอมบี้
อ้ายโดเรมอน
มันเข้าไปในร้านเหรอ
โอ้ยมันเข้ามาตีกูเนี้ยโอ้ยช่วยด้วย
ทำไมมัน
โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ale and Tale Tavern เป็นเกมที่จะทำให้เราเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมแห่งนี้ เราจะกลับมาเป็นนักธุรกิจ ก่อนอื่นก็เข้าไปเล่นกันเลย
บาร์รี่
เข้าไปที่จอยปะ
เชิญแล้ว
ไหนอ่ะใส่ทางไหนอ่ะกูแบกน้ำ
อ๋อโอเค
หลังบ้านแล้วก็ไป
แบบออก นี่เหรอ
ทุกคนดูวุ่นวาย
นำเหล้าข้าวบาเล่ ใช่แหละน้
ไม่ น้ำทั้งสองสามถังเลยเว้ย
น้
แต่ว่าทุกคนกำลังยุ่งอยู่กับหน้าที่ของตัวเอง
ใช่แล้ว
ธุรกิจดีมากอุ้ยเมาส์เร็ว มีภาษาไทยปะ
น้ำไปเอามาจากไหนฟะ
<laughs>
ำที่ตักน้ำอยู่หลังบ้านครับ
ใช้แก้วตักปะ
ตุรกีเฮ้ยมีภาษาไทยด้วยเหรอเจ๋งว่ะ
ใช้ถังน้ำหย่อนลงไปตักครับ
คุณภาพภาพ
ก็คือซื้อถังน้ำ
สูงเหรอ
ำมึงจะวิ่งเออมึงจะวิ่งสักกี่รอบอะเอาแก้ว
กันมาเหรอ
ความสว่างวิดีโอเสียง
ตัก
การควบคุม
ไม่ได้ซื้อถังน้ำมาเลยครับกูไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยครับ
พอมาเมาส์เฟิร์สบอลบอกว่าเอฟนนบอกว่าสัก6เหรอ6กำลังดี
ฮะ
โอเค
กูเจอแล้ว
โอเค อันนี้ไง ทุกคนอยู่นี่เอง นี่ขึ้นว่า close ปิดอยู่นะจ๊ะ
ใช่แล้วโคตรมันมืดแล้ว มันมืดเหี้ย
อ้าวทำไม เราไม่เห็นได้สร้างตัวละครเลย
มันสร้างต้องสร้างแต่
มันให้สร้างหน้า
ช่างมันเถอะจะ
มันให้สร้างหน้าเนี่ย
คือจะถามว่าต้องทำอะไร
ก็ทำตามภารกิจทำเหล้าข้าวบาเล่นะ
ก็มี quest อยู่กด Tab
ต้องเข้าไปข้างในเหรอ
อันน้ำใส่ไปยังน่ะ
เข้าไปข้างในก่อน
ทุกคนครับใครที่ซื้อถังมาได้โปรดเอาไปตักน้ำแล้วน้ำใส่ทีครับ
ใส่แล้วว่าใส่ไปยังเยอะตั้งแยะก็ไม่
อ้าวใส่แล้วทำไมไม่
ทำอะไร
ต้องการจานนะครับ
ข้าวบาลี
จะไปซื้อไฟมา
สูตรอาหาร
เอาน้ำไปใส่
เรามีสูตรอาหาร มีโจ๊กข้าวบาเล่กับถังน้ำ
เอาโจ๊กข้าวบาเล่ต้องการจานจานทำไง
ของทอด เควส
ลุงอยู่ข้างหน้ามันซื้อ
ซื้อถัง
จานก็ซื้อข้างหน้า
ซื้อข้าวบาเล่ ซื้อถังน้ำ ซื้อแก้วหมัก อันนี้มันขึ้นเต็มแล้วนี่
ซื้อจานยัง
มี จานเดี๋ยว
ไปทำกันเลยอย่าอู้
ซื้อมาจานหนึ่งอะได้ป่าวะ
อย่าอู้ เร็วๆ เร็วๆ
อะไรของมัน
ต้องซื้อกี่อันอะ
ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยววันนี้อุตส่าห์จ้างมา
Greetings, traveler.
โอ้
อ๋อ
สวัสดีนักเดินทาง สวัสดีครับลุง
Interested in
อ้าวแล้ว
สนใจที่
making a deal?
กูก็แดกเองซะเลย
จะทำของตกข้อตกลงไหมล่ะ
อันนี้คืออะไรที่ล้างจานโอเคเอา
Interested in making a deal?
ทำข้อตกลงเลยไหม
จานเข้าไป สครับสครับสครับ
Interested in making a deal?
โอ้ยมีมินิเกมด้วย เฮียกูเล่น Cooking Mama อยู่เหรอ
Interested in making interested in
เอ้า มัน
กูโยนลงกับพื้น
making a deal?
เดี๋ยว มันให้เราทำข้อตกลงแล้วทำไม
Interested in
ทำอะไรอ่ะผม
อ้าว
making a deal?
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ้าว อ๋อ
คุยอยู่นานแล้ว
เสียเช่าร้านเนาะ
ต้องไปทางไหนนี่
ติด ติดตั้งถังเอล
ติดไว้ตรงไหน
เมนูอาหาร
ก็ตั้งไว้แถวนี้แหละ
ติดตั้งตรงไหนนะเฟิร์สอยู่ไหนวะ 10 20 30 40นี่ของใครวะ
ไอ้ภูมิเนี่ย
ช่องใส่จาน ที่กดน้ำ
กดน้ำ
ช่องใส่จาน
มันไม่มีค่าความหิวใช่ไหม
ไหนอะเฟิร์ส
เออ
ทุกคนดูออหอม
แล้วก็ใครมีแก้วก็เติมใส่เข้าไปด้วย
อืม
ซื้อถังซื้อแก้วหมัก เอาอันนี้1/1คือทำหมดแล้วใช่ไหม ทำอาหารครั้งแรก
อืมใช่
อืม
เอาละครับใครเป็นเชฟ พวกคุณเลยเป็นเชฟ
แบบว่า
ไปเลยทุกคนทำอาหาร
ไปเลยล้างจานเลยสัตว์
ล้างจานเลยมึงอ่ะไป
ไปล้างจานไป
ทำไมถ้วยมันใช้ได้สองรอบเหรอวะหรือว่าอะไร
เอ้ยเดี๋ยว
ถ้วยก็ใช้เสร็จก็เอาไปล้างไง
กูจะยืนตรงนี้แหละ
ก็กูล้าง
เฮ้ย
กูใช้เสร็จ
ครับ
กูใช้รอบสองแล้วมันล้างไม่ได้อะ
เสียงเพลงสัก
ไหน โยนถ้วยมาดิ
แค่นี้แล้วกัน
โยนยังไงวะ
กดแท็บเออ
อย่างนี้นะเนี่ย แล้วไอ้ถังเหล้านี่กูต้องวางตรงไหน
เสียงสัก 3 2โอเค อุ้ยประตูหลังนี้เปิดได้แล้วเหรอ
อืมเปิดได้อยู่
อันนี้คืออะไรขยะ
ใส่ได้เลยครับ
เราต้อง ทำยังไงกับขยะ
ใส่น้ำ
เอาไปทิ้ง
เอล ซื้อแต่ตังค์หมดแล้วดิ
มันมีอยู่แค่100 เดียวเองอะ
ตังรวมกันนะจ๊ะบอกให้
ต้อง
ทำไมตัง
ตังรวมเหรอ
ต้องหา
แล้วคือ
เออต้องหาไอ้นี่ก่อน
แล้ว เมื่อไหร่จะเปิด
หาตังค์ให้ได้300เพื่อมาซื้อไอ้นี่ก่อนนะจ๊ะ
โต๊ะเหรอ
ยังไม่เห็นหน้าลูกค้าเลยเราขายกับใครวะเนี่ย
แล้วทำไม
รอก่อน
นี่ไงเราก็แค่ต้องพลิกว่าเปิด
เฮ้ยอ๋อพลิกป้าย อ๋อ เราต้องพลิกป้ายว่าเปิดนี่
แล้วมึงจะปิดทำเชี่ยอะไร
ก็อยากรู้ไง
มันเช้าหรือยังออก
นี่
อ๋อ
ไปสิเอ้ย
โอเคโอเคโอเคเปิด
เซฟเกมแล้ว
เอาอันนี้ว่ะภูมิ ในเมื่อมึงเพิ่งมาเอานี่ไปทำความสะอาดไอ้สัตว์
อะไรกูเป็นผู้
เออมึงไป
มึงอยาก
จัดการ
ทำความสะอาด
ใกล้อ่ะ
เอ้ยกูเป็น manager ทำอย่างนี้กูไม่ได้นะทุกคน
ไป
ผมเป็น manager ผมมีสิทธิ์จ่ายเงินพวกคุณ
manager ไม่ได้
เป็นไงกู
ไป
มึงไม่มีตังค์ให้กูมึงยังจะพูดอีกเหรอ
ใช้สิทธิ์มาก็มา มาก็มาช้า
ไป
ไม่ใช่ manager maintenance
อะไรวะ ไอ้ maintenance เหรอ
maintenance
เฮ้ย
maintenance
เข้าไปไหนเนี่ยมาทำอย่างแย่อยู่ข้างนอกทางนี้
อ๋อเหรอ
นี่นี่ตรงนี้นี่นี่นี่คนนี้ดิเห็นไหมเนี่ย
อะไรวะไอ้พวกนี้ต้องให้ manager มาทำเองเลอะเทอะกันจริงๆเลย โอ้ถ้ามี manager อย่างเงี้ยลูกน้องรักตายเลยนะ
สัตว์ กูบอกเลยถ้า แบบ
เฮ้ย
มึงไม่อยู่เมื่อไหร่นะ มึงเผลอแบบมึงไม่อยู่เมื่อไหร่นะ
สวัสดีนักเดินทาง
อันนี้ลูกค้าเว้ยลูกค้ามาลูกค้ามา
กูด่าก่อนเลยอะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยลูกค้าคนแรกมา
สวัสดีครับต้อนรับดิต้อนรับดิ
เฮ้ยลูกค้าคนแรกมาดูดิ
พูดต้อนรับดิเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ ไม่มีที่ว่างให้ลูกค้าเข้าไปไอ้เหี้ยไม่มีโต๊ะเก้าอี้ไอ้สัตว์
ก็ไม่มีโต๊ะไงเวน
โอ้เออ
โอ้ยพวกนี้โอ้ย
อาหารสั่งซื้อ
โอ้ยบ้าบอจริง
นะ
แล้วเราจะได้ตังค์มาจากไหนอ่ะ
ขายของ
ขายอะไรขาย
นี่ขายไปแล้ว
ไม้กวาดได้ไหม
ตัว
คือเอาอาหารมาขายได้ปะ <laughs>
อ่ะวางโต๊ะให้แล้วน่าจะมีนะ
เฮ้ยมีตังค์กันแล้วเหรอ
เออ
กูขายของที่กูซื้อมา
ยอดเลย
ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้าเอาอะไร
ลูกค้ารายแรก ไอ้ผู้ใจดีหน่อยดิ
ลูกค้าครับรับออเดอร์เอ้ย
เออ เอา
เออ
ไงดี
ปิด
เอา
ออกไปมึงอะไอ้ที่นั่งอยู่
ไม่มีใครเอาเอลมาให้พี่เขาเลยเหรอโอ้โหมึงแม่งเอามาหิตสุดๆเลย
แล้วทำไมมึงไม่หยิบไปให้เขาวะ
อุ้ยกูก็คุยกับเขาอยู่ไงกูต้องรับแขกเออ
ไม่จำเป็นไอ้เหี้ยของกูยังอยู่สองคนมึงไปแทรกเขา
ไม่รู้เรื่องเลย
เปิดใหม่
เชี่ยอะไร
ต้องเปิดใหม่นะมันบอกว่าเสิร์ฟอาหาร10
อุ้ย
จาน
ดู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 อ๋อต้องกดค้าง
โอเค เออ
เดี๋ยวโทษนะแล้วกินกันยังไงให้มันดำได้ขนาดนั้น <laughs> แล้วต้องเอาถ้วยไปวางไว้ตรงไหนอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคเรา
ช่องใส่จาน
เอาไปกินเองก็ได้ด้วยนี่หว่าแต่มันน่าจะควรจะมีกล่องหรือเปล่า
อืม
แต่งงแบบตัดต้นไม้ไม่ได้เชี่ยแบบ เชี่ยโคตรเซ็งเลยอะ
มีขวานไม่ทำเกลืออะไร <laughs> ใช่ไหม
เออ ขวานไม่ได้ใช้ตัดต้นไม้
บาเล่ บาเล่นี่คือมันหาเองได้หรือว่ามันต้องซื้อไอ้ทุกคน
ต้องซื้อลุง
แล้วลูกค้าเมาเราต้องคิดไง
อ๋อบาเล่ต้องซื้อลุง
นั่นนี่ลูกค้าเมาทำไงวะ
เออเราต้องปล่อยให้มันนั่งโวยวายทำไมเมาแล้วตาแดงอ่ะ
ทุบไง เครื่องล้างจาน
ทำไมเมาแล้วตาแดงอ่ะ
ชง
เฮ้ยมึงจะทำยังไง
ตู้เพลง อุ้ยมีตู้เพลงด้วยทุกคนเราต้อง นี่ไงบอลมันมีชั้นวางแก้ววางจานแล้วก็มีหีบ
ไล่ลูกค้าขี้เมาเหรอไล่ไง
ชั้นวางแก้วเราซื้อชั้นวางแก้ววางจานไหมเราจะ
ไม่
นี่เราจะซื้อโต๊ะสี่เหลี่ยมก่อนไหมเราซื้อโต๊ะ
เอา
โต๊ะกลมมัน200ถ้าเราซื้อชั้นวางแก้ววางจานได้โต๊ะใหญ่350
กลมลงมาตรงกลางยังไง
เนาะเอาโต๊ะกลมแล้วก็ซื้อชั้นวางแก้ววางจานไหม
เดี๋ยว ขอดูวิธีการแต่งร้านจากคนหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนนะขอดู
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาไอ้สัตว์
มันฟังกูที่ไหน
ไวมาก
อ๋ออันนี้ย้ายยังไงอ่ะโอเค
วางจะจัดร้านใช่ไหมงั้นเดี๋ยวกูวางให้ก่อนแล้วกัน
เหลี่ยมน่าจะ ถอยก่อนน่าจะต้องเข้าใหม่
เอ้ย เดี๋ยวปล่อยให้ก่อนแล้วมันก็ค่อยเก็บ
อะ
เอา
มันบอก I should not go I should not go too far ไอสัตว์
ทำไมไกลไป
กูหลงไง
เอาขึ้นมาไกลไปเหรอ นม
กูไม่ใช่ go too far กูหาบ้านกูไม่เจอ
มันไม่มีแผนที่
ฉันวางจานอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันวางแก้ว
เดี๋ยวขอดูคีย์ลัดหน่อย มี ระบุตำแหน่งกด T เหรอ
ซื้อวางแก้วมาแล้วภูมิ
โอเคเลย
อ๋อ
เก่งมากทุกคน
เออว่ะ
เออ
กด T มันเห็นคนเห็นไอ้นี่ว่ะ
อ่ะ
อ๋อเห็นเพื่อนเหรออุ๊ยบอลไปไกลเหมือนกันนะ
เออลองกด T ดิเออไอ้เหี้ยกูหลง
หลงไปตะไกลเลยยัดเจ้
ไปหาเดี๋ยวขอไปซื้อของก่อน
แล้วไอ้แกนแอปเปิลนี่กูทำเชี่ยอะไรได้วะ
ดีมากดีมากเลย ขายดิเพื่อน
ขาย
ปลาเลย
ขายไปก่อน
ได้ 5G เมื่อกี้กูไปขายเออขายได้ได้เอาไป
ขยะ
เปิดละ
สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
พี่เร็ว
เทิร์นมาดิสัตว์เร็ว ต้องให้โหดอีกแล้ว
เฮ้ยมึงออกไปไหนวะแถวนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านด้วยว่ะเองแปลกๆนะเองอะ เออ โกลิกไอรอนเฮม
คาบาเล่ใช่ไหมน้องเออพูดสิพูดพูดเดี๋ยวไปเสิร์ฟให้
ไอรอนเฮมเชี่ยอะไรมึงไม่เห็นมีมึงเห็น
ไปขายด้วยบอล
เออพูดสินนท์เออ
เอา กูจะวิ่งไปหยิบเอง
อ้าวเมื่อกี้กูเก็บเห็ดมาสงสัยกูเข้าไปในป่ากูแล้วแน่เลย
ว่างว่างเสร็จแล้วก็ไปเคลียร์ขยะหลังร้านเร็วๆน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยทักทายลูกค้าหน่อยเร็วโอ้ย
เออทำความสะอาด หน่อย
คาบาเร่คาบาเร่
พี่แฝนแก้วอยู่ไหนอะ
กูขอซื้อขวาน
ฝั่งใกล้อยู่หลังนี่ไงเห็นปะ
กูขอซื้อขวานกูคืนได้ไหมอะ
นั่นน่ะ เนี่ย
อ๋อ เต็มแล้วเหรอ
ทำไมไว้สูงจังอะตัวกูก็ไม่ได้สูงตัวกูเตี้ยเท่าหลังหมาแค่นี้เอง
ไว้หนูไปเหรอ
เหี้ยตัวกูก็สูงกว่าหลังหมาแค่นี้เหี้ยไว้ก็สูงเลย เกือบ190
ทำไมใครเขาไปทิ้งนัง
ไอ้ถังหายไปไหนถังหนึ่งอะวัยรุ่น ต้องเอาไปเติมเหรอ
อยู่นี่ไงอยู่ข้างเตาเนี่ย
ต้องเอาไปเติมเหรอ
ใช่ใช่ต้องไปเติมต้องเติมมันเติมมาแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ไม่มีใครรับลูกค้าเลย
กูกำลังหาวิธี
เอาเอลกับเอาโจ๊กน้องไปเสิร์ฟเดี๋ยวพี่ล้างจานเอง
เนี่ยกูเอาข้าวมาให้เยอะมากเลยเนี่ย
กูล้างเองไม่ต้องมึงอะเสิร์ฟมึงทำแต่แรกแล้ว
ไอ้ชั้นวางจานอยู่ตรงไหนนะลืม
อยู่ตรงที่ล้างจานเพื่อน
ตรงที่ล้างจาน แล้วมันมีที่วางจานตรงไหนวะอ๋อข้างบน
อัปโหลด
อัปโหลดโอเค
ตรงกูเนี่ย
ใช่ปะ
แค่เนี้ย
เออ2 ใบเฮียต้องซื้อเพิ่ม
เอา เอาพวกต้องการแอล เอา
เพื่อนอยากกินเอล
แดกแดกไป
ต้องเติมน้ำในตุ่มใช่ปะ ล้างจาน ใส่น้ำ
เพลงอะไรอะซุปข้าวบาเล่แล้วกูใช้นี่ข้าวบาเล่หรือเปล่าวะใช่ใช่ก็ใช่วะ
เอ๊ะ เป็นข้าวเบล่ารานีได้ไหม
บาเล่บาเล่อีกจานนึงเว้ยโอ้โห
เฮ้ยบาเล่น้องบาบี้ได้ไหม
เดี๋ยว
เนี่ยบาเล่เต็มไปหมดอ่ะ
กูเอาจาน กูเอาจานก่อนปึ๊บโอเค
เอา <laughs>
อ้าว โอเคโอเคอย่าไปเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว
เออครับครับพี่ครับไปรับออเดอร์แล้วครับพี่ครับอ๋อเอาบาเล่จานน้องบาเล่จาน
กำลังไปอ้าวไอ้เหี้ยแม่งกูติดกระสอบไปสัตว์
ไปล้างจานไปล้างจานก่อน
เอาบาเล่ไปยัดมัน เฮ้ยมึงอะรีบเลือกดิ
<laughs>
แก้ว L แก้ว L
ถ้าไม่บอกไม่รู้เนี่ยว่าเคยทำงานร้านอาหารเนี่ย
จริงไอ้เหี้ย เรามาเด็กร้านอาหารเก๊กันเหรอ
เก็บกด ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเถื่อนเลย
แต่ละคน
ไอ้เอาแก้วมันเหลืองก็ไปเทเอวไว้จิโว้ย
เฮ้ยคนทำมาแล้วก็จะรู้ไว้ว่าแบบใจดีกับลูกค้าไม่ได้มีประโยชน์เชี่ยอะไรทั้งนั้น
เออถ้วยเหลือก็
เฮ้ย
ตักซุปไว้
เอา
สวัสดีครับเจ๊ เจ๊ครับ อืม
ว่าไงนะสุดหล่อ
ไปกินแอลกับผมไหมครับ
ทำไมตัวใครเอาของใส่แล้วไม่กดทำอาหารไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเปิดเปิดเปิดลูกค้า VP มาดูดูดู
เอ้ยโอ
เป็นกูแล้วแหละ
ลูกค้า VP มา
เอาชิบหายมีพีไม่มีใครเก็บจานเลยแม่งโอ้
นี่ไง
โอ
โหไม่บัดจานเลยไอ้วัยรุ่น
้
เดี๋ยวกูรับเองเดี๋ยวกูรับเอง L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 
โอ้ วัยรุ่นแม่งไม่บัดจานเลย
เดี๋ยวกูรับเองโอเค
แต่ละ
มัวแต่
โอเค
คนนี้
มัวแต่ดูซออยู่
ไอ้หนุ่มมึงอะ เฮ้ยลุงมึงมอง้เชื่ออะไรวะ
โอ
โอเค
โอ้ย
โห
โอ้ยเหี้ยสี่อัน
กูบอกให้นะถ้าเดินไปแล้วเกาะ
กูดุ้งเลย
ตรงนมหลุดนี่กูก็ไม่แปลกใจแล้วแหละ สัตว์
เล็กเหรอ
เอ้ยรับออเดอร์หน่อย
แป๊บหนึ่งเติมน้ำก่อน
L L L ไปแล้วครับพี่เอาไปเลยครับ แจกไปนะไอ้เหี้ย เอาให้มองปิ้นไปเลย เรามันมือหนึ่งเรื่องล้างจานอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะทุกคน
มันทำอะไรที่ อ๋อดื่มอยู่ไอ้เหี้ยอยู่นี่
เอาขวานมาทุบกูไม่เห็นมันจะทุบได้เลยนนท์ไอ้ตรงที่มันเป็นท่อนไม้
กู
ทุบไม่ได้ต้องทำอะไรสักอย่าง
ไม่ได้
และไอ้กิจวัตรประจำวันของไอ้เนี่ยทำยังไงวะ
นี่คือตัว
จะ
ลูกค้าเรือนค่ะ
พัฒนาโรงเตี๊ยมของคุณและให้บริการ
อบครับ
ผู้ที่แวะเวียนมาแค่นั้น
ไล่ ไล่ไล่ยังไงอะลูกค้าเรือนอะ
เอาไม้กวาดขึ้นมา
ไปไป ชิวชิว ชิว
นี่ไง
นี่นี่แหละนี่ไล่
ทำไมกูเอาขวานตีแล้วแม่งแบบกูดิกกูดิกวะ
รับ เออเอลสองเบิ้ลเลยแม่หญิงวันนี้กินเก่งจริงๆ ขี้เมาที่ผาย เอาไป เออ ล้างจานแป๊บ ฝากด้วยดินนท์ ฝากจานด้วยนะข้างหลัง ไหนๆก็ล้างแล้ว
กูมีเนื้อหมาป่าดิบอยู่อะคือมันขายอย่างเดียวเลยเหรอ
ถังน้ำอยู่ไหนอะ มันน่าจะต้องคราฟได้ปะ
ขายก่อนต้องขายก่อน
เรายังไม่มี เฮ้ยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย ซอมบี้แม่งจะเล่นหน้ากู
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย อ้ายช่วยด้วย
เฮ้ยมีซอมบี้
อ้าย โดเรมอน
มันเข้าไปในร้านเหรอ
โอ้ยมันเข้ามาตีกูเนี้ยโอ้ยช่วยด้วย
อะไรมันลืมไปกู
ตาย
มันปิดประตูไม่ได้เหรอ
อ๋อโอเค
ชุบได้ไหมชุบได้
ช่วยด้วยมันปิดประตูไม่ได้เหรอ
เธอเปลี่ยนเป็นไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่มีอาวุธเลยค่ะกูเป็นแม่บ้านไม่อาวุธ
กูเป็นแม่บ้านชาวอีสาน
Greetings, traveler.
ต้องซื้ออะไรอ่ะขวานเหรอ
เวงเวง
ล่าสุดตอนนี้คือขวาน
คือแล้วใช้แล้ว
รูทด้วยรูทศพด้วยรูทศพด้วย
ใช้ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
โจรมาปล้นเราต้องปล้นมันคืน
มันรู้ยังไงอ่ะ หรือว่ามึงรู้ได้หมดแล้ว
กดอีค้างอะ
แล้วมันปิดประตูไม่ได้เลย
แต่รู้ไปหมดแล้ว
เออบอลรู้ไปหมดแล้วใช่ป่ะโอเค
ไม่ไอ้เฟิร์สแม่งรูทไม่ใช่กูสัตว์
อะไร
แม่ง แหมไอบอลมันรูทไปหมดแล้วสัตว์กูยังตีอยู่เลย
ใช่ แต่บอลรู้ไปหมดแล้ว
<laughs>
เชี่ยจริงๆ
ภาพจำไง
เออเรามี 700แล้วเราซื้อแผนที่ก่อนได้ปะ
หากเธอมันเธอ
ซื้อแล้วซื้อแล้วแผนที่ซื้อแล้ว